ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ คือหนังจาก GTH ที่มีประโยคฮิตซึ่งกำลังถูกพูดถึงกันมากในขณะนี้
ถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับ
อย่าเปลี่ยนเลย อยากเจอ
อย่าเพิ่งเคลิ้มครับ กลับมาเรื่องของเธอคนนี้กันดีกว่า คงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับ ว่าทั้งการพูดและสายตาของใหม่ดาวิกา หยุดคนดูได้ขนาดไหน แต่กว่าที่ใหม่จะเล่นออกมาได้เป็นธรรมชาติแบบนี้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะถึงแม้ว่าใหม่จะเคยผ่านงานทั้งละครและภาพยนตร์มาแล้วมากมาย แต่การมารับบทหมออิมในหนังเรื่องนี้ทำให้ใหม่ถึงกับโอดครวญว่าเป็นบทที่ยากที่สุดในชีวิตของเธอ
คือบทนี้มันเป็นคนธรรมดามาก ชีวิตไม่เคยที่ต้องมาแบบทำอะไรธรรมดาขนาดเนี้ย
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากเลย เพราะว่าเราไม่เคยเห็นโหมดนี้ในงานอื่น ๆ ที่เขาเล่นมาเลยหรืออะไรแบบนี้
และเมื่อใหม่ต้องมาเจอกับผู้กำกับที่ขึ้นชื่อเรื่องความละเอียดอย่างเต๋อนวพล เรื่องธรรมดาก็เลยกลายเป็นเรื่องไม่ธรรมดา
มันต้อง balance พลังให้ถูกอะไม่ได้พูดคำหวานใส่กัน ไม่ได้จีบกัน แต่ว่าต้องทำให้คนดูรู้สึกว่าดูแล้วแบบ มันหวานหวานอะ
ดูจากลักษณะการลาม รอยด่างของคิมก็ไม่มี ไม่ได้กินยาเลยใช่ปะ
ขออีกทีหนึ่งครับ เราว่าที่ใหม่จะลืมบ่อยๆหน่อยคือลืมไปว่าเราต้องไม่ใจดีขนาดนั้น ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
คือฉากในเรื่องนี้มันไม่ได้เยอะมากอะค่ะ แต่มันเป็นฉากที่ยาวมาก มันต้องเล่นให้ได้แบบ ทุกคำพูดที่พี่เต๋อเขาคิดไว้ แล้วก็เขาชอบพูดว่ามันเป็นมิลลิเมตรแล้วว่าใหม่ คือมันเล็กมันละเอียดมากแล้วว่าใหม่ต้องแบบคำเนี้ยพี่ขอคือต้องพูด ถ้าไม่พูดก็ต้องทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้คุณโคตรจะไม่นอนเลยอะ
อ๋อรู้ได้ไงครับ
รู้ดิ มองตาก็รู้แล้วเนี่ย
คัดครับ
มองตาก็รู้แล้วเนี่ย
คัดครับ
แค่มองตาก็รู้แล้วคุณ
คือปกติทำงานทุกอย่างมันง่ายมากเลยค่ะ ถ่ายแบบทำงานละครอะไร มันก็ไม่เคยมีผู้กำกับที่แบบมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สักทีอ่ะ คนนี้เป็นคนแรกที่แบบทำให้เรารู้สึกว่ามันคือความท้าทายแล้วมันได้ทำอะไรที่แบบไม่ใช่ใหม่เลยอ่ะ
อ๋อรู้ได้ไงครับ
รู้ มองตาก็รู้แล้วคุณ
คัดครับโอเคทันเลยได้
รู้สึกดีใจมากอ่ะ
ร่วมพิสูจน์การแสดงของใหม่ดาวิกากับบทที่ยากที่สุดในชีวิตของเธอได้ในฟรีแลนซ์ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ